ความรู้ทฤษฎีการขับรถสอบข้อเขียนตอนที่ 18 บริเวณใดห้ามจอด ในระยะ 3 เมตรจากท่อน้ำดับเพลิง ในระยะ 15 เมตรจากทางรถไฟผ่าน ในระยะ 10 เมตรจากที่ติดตั้งสัญญาณจราจร จอดรถซ้อนกับรถคันอื่นที่จอดอยู่ก่อนแล้วจอดรถซ้อนคัน บริเวณทางปากทางเข้าออกของอาคารหรือทางเดินรถ หรือในระยะ 5 เมตรจากปากทางเดินรถ ระหว่างเขตปลอดภัยกับขอบทาง หรือในระยะ 10 เมตรนับจากปลายสุดของเขตปลอดภัยทั้งสองข้าง ในที่คับขัน ในระยะ 15 เมตรก่อนถึงเครื่องหมายหยุดรถประจำทางและเลยเครื่องหมายไปอีก 3 เมตร ในระยะ 3 เมตรจากตู้ไปรษณีย์ในลักษณะกีดขวางการจราจร จอดรถทางด้านขวาในกรณีที่เป็นทางเดินรถสวนกัน ผู้ขับขี่ซึ่งจอดรถในทางเดินรถหรือไหล่ทางในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่ผู้ขับขี่อื่นสามารถเห็นรถที่จอดได้อย่างชัดเจนไม่น้อยกว่าระยะ 150 เมตร ผู้ขับขี่ที่จอดรถจะต้องปฏิบัติอย่างไร ต้องเปิดไฟส่องสว่างโดยใช้โคมไฟเหล็ก โคมไฟท้าย และโคมไฟส่องป้ายทะเบียนรถ ผู้ขับขี่จะต้องใช้แสงสว่างไฟหน้าและไฟท้ายเมื่อใด ในเวลาที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอที่จะมองเห็นคน รถ หรือสิ่งกีดขวางในทางได้โดยชัดแจ้งภายในระยะไม่น้อยกว่า 150 เมตร เมื่อผู้ขับขี่ลงจากรถจากทางลาดชันหรือภูเขาจะต้องปฏิบัติอย่างไร ตอบ คอควายใช้เกียร์ต่ำและห้ามขับดับเครื่องยนต์ ห้ามใช้เกียร์ว่าง ห้ามเหยียบคลัตช์